ยายอันแกไปทำอะไรมาเนี่ย
เออ
แล้วดูดิเปื้อนแกจำสภาพแกได้ไหมเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้มันทุเรศมากเลย
มุมมามอย่างกับโอ้โหหิวมาสามชาติอ่ะ
มันสั่งมาเยอะขนาดนี้นี่ต้องหารไหมแล้วดูสภาพมันอะกินเยอะขนาดนี้กินทุเรศขนาดนี้
ใช่
นี่พวกแก
โอ้ยแกหิวแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิ
แนทกับอันมันมาถูกปะเนี่ย
เฮ้ยช้าตลอด
กินอะไรดีอ่ะ ฉันอยากกิน
กินอะไร
ร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลย
นั่นน่ะ
ไฮแก
เฮ้ยว่าไงแนท
ไม่ได้เจอกันนาน
อ้าย ยายอันแกไปทำอะไรมาเนี่ย
นั่นดีแก ฉันจำคาบยายอันตอนที่เป็นดาวมหาเลยไม่ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ย
โหทำไมบวมขนาดนี้อะแก
เป็นตุ่มเลยค่ะก็เบียด
อ๋อ
เอวไม่มีแล้วเนี่ยแล้วจะใส่สายเดี่ยวมาอีกรักแร้เบียดเลยขนาดนี้
โอ้ย
เฮ้ยพวกแก พอได้แล้ว
อ๋อ
ฉันก็กินไงแก เดี๋ยวนี้ของกินอร่อยๆเยอะจะตาย กินอะไรกันดี
มีอะไรอร่อย
โอเคสั่งอาหารเลยเนาะ
อืม โอเค
น้องคะขอเมนูหน่อยค่ะ
นี่ครับ
เด็กเสิร์ฟหล่อจังเลยขอเบอร์หน่อยได้เปล่า
หูยแก หุ่นขนาดนี้ยังไปกล้าขอเบอร์น้องเขาอีกเหรอ
โอ้ยแกก็กระชุ่มกระชวยหัวใจไง กรุบกรุบกริบกริบสักนิดเถอะนะ
จ้า
นี่ก็ขัดเพื่อนตลอด
ก็แกดูไปแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะสั่งเลย น้องคะ เอาพิซซ่า2ถาดนะคะ เอาฮาวายเอียนบางกรอบแล้วก็เอารวมหนานุ่มนะคะ แล้วก็เอาสปาเกตตี้ผัดขี้เมานะคะ แล้วก็ไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วยนะ
เฮ้ย นี่แก สั่งขนาดนี้ไม่คิดจะให้ผู้ฉันสั่งเลยเหรอ
นั่นดิ
เฮ้ยแก ที่ฉันสั่งมานะ อร่อยทุกอย่าง ฉันเคยมาร้านเนี้ย แกรู้ไหมมันเขาทำเป็นแบบ homemade หมดเลยนะ โดยเฉพาะพิซซ่า ทั้งบางกรอบทั้งหนานุ่มนะ อร่อยมาก วัตถุดิบนะ สดๆ ทั้งนั้นเลยแก
เออ เชื่อแล้ว ถึงว่า หุ่นแกถึงได้เป็นแบบเนี้ย
แกนี่
ก็จริงอะแกโหอธิบายมันซะละเอียดยิบเลย
แปลว่าตะเวนกินมาแบบ
แกพอ
โอเค
ฉันขอดูบ้างว่ามีอะไร
ไม่ต้องสั่งแล้วจ้าแนทแค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว
อืมพอแล้ว
หมดอยู่แล้วแก มีฉันอยู่ทั้งคนหมดแน่นอน
อืม
มาแล้ว
พิซซ่ามาแล้วครับ อันนี้ไส้รวมแป้งบางกรอบ อันนี้ฮาวาเอียนหนา
โอ้โห
นุ่ม
แก ถ้าจะดมขนาดนั้นนะ
โอ้ยหอมจะตายแก มันหอมนะแก ลองดูสิ
นี่ครับสปาเกตตี้ขี้เมา
โอ้ my god
อันนี้เฟรนช์ฟรายครับ
ใหญ่มาก
น่ากินน่ะ
น่ากินใช่ไหมล่ะ
หมดหรือยังเนี่ย
ยังเหมือนจะเหลืออีกอย่างหนึ่งนะ
อันนี้ไส้กรอกโรมัน
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
จะกินหมดไหมเนี่ย
นี่จานแบ่งครับ
ขอบคุณนะ
จะกินหมดไหมเนี่ยแกมเยอะมากเลยอะ
นั่นดีแกโหเยอะมากอะ
ก็ช่วยๆกันกินนะแก
หมดแหละแกเชื่อใจฉัน แจกอาวุธก่อนนะ
ออม
ลงมือกันเลยไปกินกันเถอะโอ้ย
อุ้ย
เซลฟี่ก่อน
โอเคก็ได้เร็วๆเลยเธอหิวแล้ว
ไม่ได้เจอกันต้องนาน
มางั้นเอามือถือมาเอามือถือมาเดี๋ยวฉันเซลให้
แน่ เอาไหนอ่ะ
ของฉันนี่แหละกล้องสวย
โอเค
มา 1 2 3ชีส ไหนแกลองเช็คดูสิสวยไหม
โอ้
อุ้ยสวยนะเราอะ
แก
ฉันน่ะ
แต่หน้าอันอะ ใหญ่มากเหมือนซาลาเปาเลย
เหรอไหน
นั่นดิ
ไหนดูหน่อย
ตัวแกก็เหมือนโอ่งราชบุรีเลยอะไม่ไหวแล้วนะเราอะโอ้โห
โอ๊ย แก น่ารักจะตายดูดิหน้าฉันอะขาวเหมือนซาลาเปาเลยนุ่มนิ่มด้วยแก
โอ้โหความมันนี้มาจากไหนก่อน
น่ารักอ่ะ
พอ
ไปกินกินกินแก
กินค่ะกินไป
เชิญค่ะ
งั้นกินเลยนะ
แก ค่อยๆกินก็ได้มั้งไม่มีใครแย่งแกหรอกค่อยๆตัก
แหมแกของอร่อย เอ้าพวกแกมองฉันทำไมกินสิ
กินเอ้ากินสิมัวแต่อึ้งอะไรกิน อร่อยอ่ะ
จนไม่กล้าจะกินเลยอะ
เบาๆแกค่อยๆไม่ต้องรีบ
โอ้โห โห
อืม
โอ้ย
อืม อันสุดท้ายไม่มีใครกินใช่ปะงั้นขอนะ
แกกินอะไรมุมมามอะไรขนาดนั้นน่ะดูปากดิเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
ตะกาตะกามอ่ะไม่มีมารยาทเลยบนโต๊ะอาหารเนี่ยรู้บ้างไหม
เออ
แล้วดูดิเปื้อนแกจำสภาพแกได้ไหมเมื่อก่อนเป็นยังไงตอนนี้มันทุเรศมากเลย
จริง
ไปดูในห้องน้ำเลย
งั้น
ไปสิ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนละกันนะ
พวกแกนี่พูดอะไรไม่รักษาน้ำใจมันเลย
ก็แกดูดิมันสั่งมาเยอะขนาดเนี้ยนี่ต้องหารไหมแล้วดูสภาพมันอะถ้าเราไม่เตือนเนี่ยมันมีอะไรดีขึ้นมามั่งไหมกินเยอะขนาดเนี้ยกินทุเรศขนาดเนี้ย
อืม ใช่ จริงแกมุมมามอย่างกับโอ้โห หิวมาสามชาติอะ
พวกแก มันเป็นเพื่อนเรานะมันแกก็พูดเกินไป
ก็มันคนละเรื่องนี่พูดก็เป็นห่วงแม้แล้วมันก็มันรับไม่ได้มันเห็นแล้วมันรับไม่ได้อะ
แล้วดูสิแก นางอะก็คืออ้วนอยู่คนเดียวนะ ตัวเราดิก็หุ่นเท่ากันหมด แล้วคือแปลกอยู่คนเดียวคืออะไร อะไร อะไรคะ
แก แต่แกพูดแรงเกินไปบอกเพื่อนดีๆก็ได้
จริงอะ
นี่พวกแก ฉันไม่โกรธหรอกนะที่พวกแกพูดแบบนั้นน่ะ ถึงฉันจะอ้วนแล้วก็ชอบกิน แต่ว่าฉันก็ดูแลสุขภาพนะ ฉันออกกำลังกายอยู่บ่อยๆเลย แล้วฉันน่ะก็มีความสุขกับการกินด้วย ฉันว่าหุ่นของฉันก็ยังไม่ได้อ้วนมากนะ เป็นหุ่นแบบสุขภาพดีอ่ะ ฉันรักตัวเองที่เป็นแบบนี้นะ
เออใช่นั่งก่อนนั่งก่อนแกนั่งนั่งนั่ง
งั้นเก็บเงินเลยไหม
อืมเก็บเงินเลยก็ได้
เช็คบิลค่ะ
มื้อนี้ผมขอเป็นคนเลี้ยงเองนะครับ
ฮะ
อ๋อ ทำไมล่ะคะ
พอดีจริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของร้านนี้ครับ
อ๋อ
ตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครกินอร่อยเท่าคุณเลยนะครับ คุณกินแล้วแบบผมมีความสุขไปด้วยเลยเอางี้แล้วกันครับถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยวคุณมารีวิวร้านอาหารให้ผมดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหผมยังไม่เคยเห็นใครกินอร่อยอย่างนี้เลย
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับผมนรสิงห์หัวใจกล้าแกร่งดังภูผานะครับ
โอเคค่ะคุณนรสิงห์
ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ทานให้อร่อยนะครับถ้าจะเอาอะไร
คะ
ขอบคุณ
เพิ่มบอกผมได้นะ
ได้เลยค่ะ
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
อุ๊ยดีจังเลยอะได้รีวิวด้วย
เห็นไหมแก เพราะว่าการที่ฉันอะกินเยอะ กินจุ กินอร่อยเนี่ย มันทำให้เราได้กินฟรีวันนี้
โอเค
เห็นไหมแกเพื่อนอะจะอ้วนจะผอมอะเราก็เตือนกันดีๆได้ไม่ต้องไปพูดอะไรถึงขนาดนั้น นี่ถ้าเกิดไม่ใช่พ่อยายอันเนี่ยมื้อเนี้ย ไม่ได้มีใครมาเลี้ยงนะ
โอเคงั้นพวกฉันสองคนก็ขอโทษแล้วกัน
ใช่
แต่แกก็กินดูอร่อยจริงๆนะ
จริง ฉันนี่หิวอีกรอบเลยเนี่ย
งั้นไว้คราวหลังมากินกันอีก
สั่งอีกไหมอะ
ได้เลย
ได้นะ
งั้นเหลืออีกนิดนึง
ขอโทษแล้วกัน
กินเลยเนาะ
เลยเอาเลย
เอาเลย เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย ฉันจะพาไปร้านอร่อยๆนะ
อันนี้ก็ได้นะ
ได้